สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี แม่ประกายแก้วด้วยนะคะ เจอกันคือเก่าพี่น้องอยู่สวน เก็บของไปตลาดคือเก่า พี่น้องเบิ่งนี่ เห็ดคุณยายออกอีกแล้ว เห็ดขอนเด้อพี่น้องเห็ดปลูก ผู้ใดสนใจสั่งคุณยายได้นะคะ เสื้อเห็ดขอน เสื้อเห็ดอัน เสื้อเห็ดอันมีหยังเกาะ เห็ดหยังพี่น้อง เห็ดบด เห็ดบดดอก แน่นแท้พี่น้องหนาแท้ หนาหนาเลย เห็ดบด เห็ดบดปลูกผู้ใดสนใจ ผู้ใดสนใจเห็ดขอนเด้อ มื้อนี้ก็ผู้ใดอยากกินแกง แกงเห็ดขอน เห็ดบด อึ๊บ บางผู้ ยังหนาอยู่พี่น้อง บานนะคะ บานอ่อน บานหนา เมื่อวานนี้ยายก็เก็บ แต่หันบ่ได้เก็บหมด มันดอกซุ่มนี้ยังน้อยอยู่ ดอกยังเล็กอยู่ เมื่อวานนี้ก็เลยบ่ได้เก็บพี่น้อง มาเก็บเห็ดพี่น้อง มาเก็บเห็ด โอ้โห เมื่อวานนี้หัน เมื่อวานนี้ก็เก็บแต่ได้น้อยเดียว เบิ่งผู้ เก็บสดๆใหม่ๆเลยจ้า ดอกน้อยๆก็เอา ปึ๊บ อืม เบิ่งผู้พี่น้อง ยังหนายังแน่นอยู่เลย อึ๊บปอ เห็ดปลูกเด้อพี่น้อง เห็ดปลูกบ่แม่นเห็ดธรรมชาติ ปลูกใส่ขอน เพื่ออยากปลูกอันโทรมาสอบถามคุณยายได้นะคะ เดี๋ยวนะแปลงสิลงคลิปไว้ท้าย ลงเบอร์ไว้ท้ายคลิปนะคะ จักยายเราปลูกใส่อันต้นไม้หยัง ถ้ามันได้ออกแล้วก็ ถ้ามัน ถ้ามันได้ออกแล้วพี่น้องก็หดน้ำมันก็ออกตลอด ได้กินตลอด สดๆเลยจ้าของปีนี้เลยจ้า ของวันนี้เลยจ้า มึงพี่น้อง โอ้น้องนะเล่นไปโรงเรียนเนาะ มาซันในเก็บเห็ดให้ปลาลุงเบิ่งแล้วได้เนี่ยให้พี่น้องเบิ่งแล้วได้เนี่ย พี่น้อง อืม ขี้ไหมพี่น้องขี้ไหมมันดัน หล่นใส่เนาะไม้มันอันดอกล่ะนะ ไม้ที่เราปลูกมันดอกล่ะ บางผู้ทางผู้ ล่มแท้ๆเนาะ ล่มซื่อๆดอกล่มซุมือ ล่มแต่ บ่มีฝนอ๋อผู้ดอกผู้กิ่งเขาลกไปผู้
ระวังเลยนะ เออเออระวังนะระวังนะ
เขานี่มันเงา เจ๋ง
เออให้ทหารมาเป็นปุ้ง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 มาแล้ว
อย่าง โอ้
เดี๋ยว
เลยก็
ให้บ้านยังอีกเพราะว่า
งอดตอกมันเป็นงอข้างไม่ถูกหาย หายว่าข้างมันเจ๊
ตึ๊บ
เอาก็ให้แล้วเราของฝากเขาหลักไหลเนาะ
งอดมันก็สำคัญเด้อบายมันควบเข้ามันตอด
พี่น้องคนงาน
อย่างที่สุด
คนงานมาเฮ็ดงาน
งอ
ดูค่ะดู
ตรวจชีวิตว่า
เต็มคุแล้วพี่น้อง เต็มคุแล้วค่ะ แต่ดอกงามๆ ปีหน้าแห่งสิมีเก็บหลายพี่น้อง ปีนี้ยายปลูกหลาย แม่นหมดผู้ขอนของปีนี้ได้ในที่ปลูก หนึ่งสอง สามกองมักใหญ่สี่กองมักใหญ่ ปีนี้มันจะออก เบิ่งผู้ อันนี้น้อยๆอยู่ยังบ่เอาดอกเนาะพี่น้อง ผู้หน้าแท้ๆมันยังสิได้บานอีกอยู่ได้เนี่ย เอาแต่ดอกพอดีมันอ๋ออันนี้แห้งหนา หนาแล้วมันสิบานอีก มันผัด บ่บ่เอาผัด ดึงขึ้นมาอันนึงผัดเป็นจุ่มเป็นจุ่ม โห ดึงขึ้นมาหมดก็ได้หมดจุ่ม บ่บ่เอา เอ๊ะปอง ล้นฮอดคุ เต็มตะกร้าอันตอน เต็มคุอันตอน สองขอน สองขอนสองขอน ดอกน้อยๆเอาไว้สักก่อน มันก็ติดกันคือเก่าพี่น้องดอกน้อยๆมันก็ติดแม่มัน แม่ลูกมันก็ไปนำกันเนาะ
โคตรบอกเมื่อวานว่าคนโคตรก่อนเฮ็ด
โฮดนะ
ฮะ
โฮด หมดแล้ว ตัวพี่ก็กำลังสิออก อันนี้อ๋อมันออกอยู่อันกาบไหม มันออกอยู่กาบไหมอันนี้เห็นบ่ จบแล้วพี่น้องหมดแล้วอันน้อยๆเอาไว้ให้มันอันนั้นมืออื่น โอ้ นี่ไง ล้นตะกร้าเลย ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย บังหัว เห็ดปลูก